สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้น้องมา รีวิว ของขวัญค่ะ
อ้าว แกะเลยค่ะ
ค่ะ
ใครซื้อให้คะของขวัญ
คุณหน่อยค่ะ
ดูซิข้างในคุณหน่อย
ข้างในคุณหน่อยตรงนี้ก็มี
ใส่อะไรไว้อ่ะ ไหนดูซิลูก หนูออกซิลูกออกได้ไหม
เอาออกได้ไหม
นี่เลื่อนออกเลื่อน
นี่
ออกแล้ว ต่อไปก็แกะกระดาษค่ะ แกะตรงนี้ก่อนค่ะ ค่อยๆแกะนะคะ เห็นไหม แกะเป็นนะ แกะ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  แกะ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 เลยดูสิ ข้างในมีอะไร ดูสิข้างในมีอะไร ข้างในมีอะไรเนาะ โอ้โหแน่นหนามากเลย แน่นหนามากเลย แน่นหนามากเลย แล้วก็แกะอีก ตืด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 แกะ แกะ แกะเทป ตรงนี้ออกอีก
เออมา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 
โอ้โหแน่นแน่น
โอ้โห แน่น ว้าว
เฮ้ยปอกเปื้อน
มีลายมาก
ชุดของพ่อ ว้าว
เอ๊ะเอ๊ะอะไรอ่ะสีชมพูชมพูอ่ะดูสิ อะไรอ่ะ
อะไร สีชมพูชมพูอ่ะ เอ๊ะชุดเหรอ
ใช่ไหมไหนลองหยิบออกมาสิคะใช่ชุดไหม คุณไหนซื้ออะไรให้หนูคะ
หยิบมาเลย
มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย Tammy ก็จะมาแกะ นี่นะคะ
ดึงไปเลยเดี๋ยวไม่ดึงไปเลยเย่อ่ะแกะออกจากถุงค่ะ ดูสิ แกะทางนี้ค่ะ
ข้างนี้ค่ะ
นี่นี่นี่ เดี๋ยวหยิบออกมาสิคะ
โชว์สนใจก่อน ว้าว ว้าวสีฟ้ากับสีชมพู
ว้าวสวยจังเล ยชุดอะไรเนี่ย
ชุดเจ้า
ชุดเอลซี่
เอลซ่า
เอลซ่าเหรอ
ชุดเจ้าหญิงเอลซ่า
ชุดเจ้าหญิงเอลซ่าสีฟ้ากับสีชมพู
ไหนทำให้ลองดูสิคะ
โอ้โห สวยจังเลยดูสิ
Tammy ลอง
มามามาแม่สวมชุดสีฟ้าให้
ไหนลองดูสิ
ไหนลองดูซิใส่ได้พอดีไหมอุ้ยอย่าดึงอย่าดึงอย่างนั้นเดี๋ยวขาด
Tammy ใส่ชุดเอลซ่าดูสิใส่ได้ไหมคะ
โอ้โห
ว้าวใส่พอดีเล
ว้าวพอดีเลย
ย
ไหนไหนไหนโอ้โห
เออใส่พอดีเลยสวยมากเลยดูสิ
ไหนไหนไหนถ่ายรูปอ๋อเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้
สวยมากเลยดูสิ โอ้โหตั้งท่ารอเลยดูสิ
ต้องมีพอยเท้าด้วยนะคะ
โอ้
ไหนไหน